เพื่ออรรถรสในการรับชม กรุณาใส่หูฟังด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับกินไปเรื่อยๆอีกแล้วนะคะ อยู่กับเป้ยเหมือนเดิมแล้วก็
คางโป้ย
<laughs> วันนี้อยู่ที่ไหนพี่คัง
Mash Craft Brew and Bite
ตอนนี้เราอยู่บนถนนคอนแวนต์เนาะมันคือสีลมซอยอะไรวะพี่คัง
สีลมซอย3ครับผม
สีลมซอย3
เข้าซอยมา50 เมตรร้านอยู่ด้านขวามือ
เอาง่ายๆเลยทุกคนมาถนนคอนแวนต์ต้องไปกิน Burger ร้านนี้เพราะชื่อดังจริง
เพราะว่ามีอยู่ร้านเดียว ร้านเลยอร่อยอร่อย
แล้ววันนี้เป็นเทปแรกที่กินไปเรื่อยๆ
ออกมานอกสถานที่ นี้
เราจะเข้าร้านยังไงดี
เราเดี๋ยวไปแบบนินจานารูโตะ
นินจานารูโตะเลยนะ โอ้โหเราไม่ได้เดินเข้ามาในร้านอุ้ยเป็นไรอะ
เสกอาหาร โอ้โห
แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในร้านพี่คางดูสิจริงๆแล้วร้านเนี่ยเขาเป็นขายคราฟต์เบียร์บางคนบอกอุ้ยคราฟต์เบียร์อาหารมันก็คงแบบว่ามีมะม่วงหรือเปล่าไม่ใช่นะคะเพราะว่าที่เนี่ยเขาขายแฮม
ครับ นี่
burger ด้วยอาหารที่เนี่ยเขาหลากหลายพี่คังนะไม่ว่าจะเป็นสลัดหรือจะพวก
อ่ะ
appetizer snack เนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญกับเรื่องแบบนี้อย่างเมนูตรงหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะ
Truffle fries
ฉันก็ไม่เชื่อเธอหรอกว่ามันเป็นทรัฟเฟิลอะไรทอดเทิดไฟอะไรของเธอ
เดี๋ยวผมใช้คาถาอัญเชิญเจ้าของร้านมาเลย
มาเลย
นวดขานปีขานกระถากระลอกระลองผู้ชม น้ำมัน
โอ้โหแล้วตอนนี้ก็อยู่กับเจ้าของร้านค่ะพี่แซมค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่แซมนี่เมื่อกี้เถียงกับคังโป้อยู่ว่าอุ้ยมันคืออะไรอันนี้อะไรมันคือเมนูอะไรคะ
อันนี้เป็น truffle fry ครับ เป็น appetizer ที่ขายดีที่สุดของเรา
นะ
ขายดีที่สุด
ผมทำการบ้านผมอ่านมาแล้ว
เมนูต่อไปคืออะไรคะพี่แซม
ข้างหน้านี้เป็น burger ก็เป็นหนึ่งใน signature ของเราเหมือนกัน ตัวนี้ Shroom Burger ครับ
Shroom เป็นเนื้อสัตว์เป็นอะไรคะ
เนื้อวัวหมดเลย
อ๋อเป็นเนื้อวัวหมดเลย
ซึ่งเราเอามาบดเอง
อันเนี้ยที่ผมหันไปมองแล้วแบบผมรู้สึกว่าเตะตาผมรู้สึกคือ burger อันนี้เลยครับ
อันนี้ชื่อว่านัวนะฮะ เป็นนัว burger ของเรา ตามชื่อเลยฮะก็คือเราได้แรงบันดาลใจรสชาติน้ำจิ้มแจ่ว
น้ำจิ้มแจ่ว
ใช่ น้ำจิ้มแจ่ว คือเรามา adapt ให้มันกลายเป็นแบบ American style อันนี้ก็จะเป็นตัว signature ของเรา mash burger ตัวนี้ก็จะเน้นเป็นที่แบบคลาสสิกนะครับ จะมีแบบ caramelized onion cheddar cheese เท่านั้นเลย เราจะต้องการให้มันแบบลูกค้าได้รสชาติ
มินิมอลเลยอ่ะ
ของ
ของเนื้อ
เต็มเต็ม
เนื้อ
จริงๆ ไม่ได้มีอะไรมากลบมัน
เลย
อันนี้ก็เป็น buffalo wing
Buffalo wing
ครับ buffalo wing แต่ทางร้านแล้วก็จะมีลูกเล่นหน่อยคือเราจะทำเป็นเขาเรียกว่า lollipop chicken
กินง่ายๆ
มันก็จะกินง่ายๆ
เมื่อกี้ผมเห็นชื่อมีอะไร
ครับ
bird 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 อะไร BOB อะไรคืออะไรฮะ
อ๋อใช่ครับตัวนี้ครับ
อ้าว
อันนี้เหรอ
ใช่
Bird on a bun ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ก็คือเรียกง่ายๆว่า BOB
เออ
Bird on bun นะแต่ตอนนี้ bun มันเล็กเกินอ่ะ
ใช่
อันนี้ก็เป็น Philly Cheesesteak Sandwich เรียกง่ายๆว่าแซนด์วิชฟิลลี่ฮะเป็นอาหารขึ้นชื่อของทางฟิลาเดลเฟีย ที่อเมริกา
อ๋อ
ฟิลาเดลเฟียอเมริกาอันนี้คืออะไรคะ
สลัด
Chicken Caesar Salad
อืม
ของทางร้านเราก็จะเอาอกไก่เราไปซูวีคือเนื้อมันจะคลุกในตัวน้ำของมันเอง
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะคงรสชาติไว้
อืม นี่เขามีกุนเชียงแผ่น
ไก่
ไม่ใช่
สไลด์ไหม
เป็นเบคอนสรุปเป็นกุนเชียงแห่จริงๆ
เบคอน
เบคอนฮะ
เบคอนเบคอนฮะ
ก็จะเป็นพวก side dish ที่
เป็น ค่ะ
ครับ
ก็สั่งมาเซตกับ Burger จะมีเป็น fries มีเป็นมันหวาน
ค่ะ
hash
ทอด sweet potato แล้วก็อันนี้เป็น
ค่ะ
brown
เรียกว่า tater tots แต่คือคล้ายๆกับ hash brown แต่เป็นทรงคนละทรง
อ่า อ๋อคนละทรง
เอามาต่อที่เครื่องดื่มจริงๆแล้วเนี่ยที่เนี่ยเขาดังเรื่อง craft beer เป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ
อืม
craft brew ออกเสียงว่าไงครับพี่แซม
Blue ฮะ
แต่จริงๆวันนี้เราไม่มีเบียร์นะแต่วันนี้เราก็จะมีเป็นพวกม็อกเทลต่างๆเขาก็มีม็อกเทลด้วยเช่นกันเอาอย่างเงี้ยเมนูอันนี้คือเมนูอะไรพี่แซม
อ่า
ไว้ถามผู้จัดการร้าน
ผู้จัดการร้านใช่ไหมเราจะไม่ให้เขาเดินเข้ามาเราจะเตะเขาเข้ามาดีดนิ้วปุ๊บเดี๋ยวผู้จัดการร้านจะมายืนข้างๆพี่แซมเลยนะคะมา5 4 3 2หุ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้ คนนี้อยู่วงการบันเทิงได้
เครื่องดื่มตัวนี้คืออะไรคะ
ครับ
ตัวนี้คือเป็น Red Winter ครับ
มีส่วนประกอบอะไรบ้างคะรสชาติมันเป็นยังไง
ตัวนี้จะมีสตรอเบอรี่ครับ มี mint lime แล้วก็โซดา top up เป็นคืล้ายๆอิตาเลียนโซดา
อ ม
ตัวนี้เป็นวิสกี้ sour ครับผม
วิสกี้
ใช่
sour ที่เป็น
sour
อ่าเปรี้ยว
เปรี้ยวใช่ไหมคะ
อันนี้จะเป็น classic cocktail เป็นแนว sweet and sour ก็กินง่ายทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายครับเป็นคลาสสิก
ดื่มง่าย
ลงไปสามแก้วก็รู้เรื่องเลย
อันนี้เหมือนโมจิโต้โมจิโตะโมจิแตะอะไรเลยอ่ะ
อันนี้เป็น Summer Escape ครับ ตัวนี้จะ
Summer
Summer Escape
ใช่ตัวนี้จะเป็นลิ้นจี่
Escape
lemon juice แล้วก็โซดาครับผม
ค่ะแล้วต่อไปต่อค่ะพี่ไผ่
ตัวนี้จะเป็น Tropical Forest ครับ
ค่ะ
ก็ตัวนี้จะคล้ายๆพันน้ำพันครับก็จะมีส่วนประกอบสตรอเบอรี่
อืม น้ำพันช์
passion fruit สับปะรดและมะม่วง
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
อืม
และที่สำคัญนี้อยากจะบอกเครื่องดื่มสี่แก้วนี้เนี่ยจุดเด่นคืออะไรรู้ไหมคะฟรี ไม่ใช่จะเล่นว่าสาระแหน่อร่อยดอก
อ๋อ
จบเลยอ่ะอันนี้ก็ขอบคุณพี่ชื่ออะไรคะมีไผ่หล่อมากเลยอ่ะฉัน
ใช่ครับ
อ่ะ
ชอบมันก็เป็นประมาณนี้เนาะร้านนี้เรามีจุดขายอะไรยังไงที่ควรจะต้องมา
ผมว่าร้านเรา Burger ก็สู้ร้านอื่นได้จริงๆต้องมาลองหรือว่าใครชอบคราฟต์เบียร์ก็อยากให้มาลองที่ร้านเพราะเราก็มีทุกแบบจริง
อืม เพียบเพียบ
อ่ะอยากให้พี่แซมฝากเพจนิดนึงเราติดตามร้าน mash ได้ที่ไหนบ้างคะ
ก็ติดตามก็ search ได้เลยว่า Smash Craft Brews and Bites
อืม
อินสตาแกรมก็
Instagram ก็ Mash Mash Bangkok
mash ต่างวันนี้ก็ขอบคุณพี่แซมมากนะคะ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเราเสกพี่แซมออกไปพี่คังรบกวนพี่คังเสกออกไปนิดนึง
คาถาอัญเชิญออกช่วยกับเพียง เดินออกไปเลย
เดินไปเลย อันนี้ตลก
วงการบันเทิงนี่ยังไม่ได้ กินจริงจัง
กินจริง
ผมไปนี่ก่อนเลย Buffalo Wing
มึงเราต้องเปิดด้วยน้ำดิ ชนก่อนชนก่อน อ่ะทุกคนดูนี่วิธีการกินเนี่ยเขาบอกว่า
ผมแนะนำให้คุณกินแบบปกติก่อน
อ๋อให้รู้ถึง original เขาก่อน
ใช่
อันนี้เดี๋ยวจะจิ้มแบบเต็มๆ
หืม
ฉันตายได้เลยนะ
ซอสเนี่ยเข้มข้นแน่นและมี celery นี่ตัดเลี่ยนอ่ะผมอยากลองอันนี้เลยที่เขาบอกว่าขายดีที่สุด
ตายห่าอร่อยจริง
ว้าว ใครชอบเห็ดทัฟเฟิลนะเขาให้เยอะจริงอ่ะ
อร่อยไหมสรุปเอายังไงกิน
อร่อยอ่ะคุณกินดิ
แล้วเขาไม่ขี้งกชีสเลยเนาะ
ให้มาแบบเบิ่มเบิ่ม
นี่ไม่ได้ชีสธรรมดาเนี่ยถ้าขูดมาแบบเนี้ยไม่ได้แบบใส่ชีสอันนี้เขาเรียกว่าใส่ชีส
ชีสมันตะกอน
ใส่เยอะเกิน กรอบโอ้โหเหมือนแป้งทอดอะแต่มันคือมันอะเข้าใจป่ะ
อันนี้วิธีกินนี่คุณรู้ยัง
ไม่รู้
นี่
เป็นตะเกียบ มาที่เนี่ยเขาเป็นแบบว่าใช้มือกินอยู่แล้วแล้วสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมันก็คือเป็นช้อนให้เราตักนะคะเป็น เขาเรียกว่าผักหรือแบบเป็นขนมปังเนี่ยมันจะได้เข้าปากเอานี่เหรอ แล้วพี่แซมเขาบอกฉันว่า
ชีสมาแบบว่า
เวลากินสลัดจานนี้นะเธอต้องสลัดตัวด้วยแล้วมันจะอร่อยคูณ10อร่อยไหมล่ะ
กินปกติดีกว่า นัว
อร่อยอ่ะหอมควันอ่ะ แจ่วค่ะเขาบอกว่ามะนาวมันเปรี้ยวใช่ไหมเราต้องบีบแบบสาวเปรี้ยวเซ็กซี่
ทำดิ มึงเปรี้ยวแบบปวดกรามแล้วอะมึงเคยเป็นว่า เวลามันเปรี้ยวมากๆแล้วมันอย่างเงี้ย
เป็น
เป็นนะ
อ่ะอยากรู้ไหมเราเป็นยังไงอ่ะลองเดียว
นี่ผมจะสอนวิธีการกิน burger ให้คนดูนี่
ให้มันถูกต้องโอเค
หลายคนน่ะไม่รู้ว่าเฮ้ย burger กินไงเวลากินน่ะไม่ใช่ว่าเราไปกินแค่นี้นะมันต้องแบบปึ๊บให้มันครบทุก
เราต้อง
layer
one bite
one bite
<laughs> โอ้โห โอ้โห เนื้อเขาสับมาให้เราแบบหอมกลืนอ่ะทุกคนอันนี้เขาคิดมาแล้วเป็นเนื้อแบบสับมาเป็นแบบละเอียดละเอียดหยาบๆเรียกว่า ground beef
แล้วชอบ texture มากเลยความนุ่มของอันนี้ความหยาบของนี้แล้วก็หอมเจียวความกรอบแล้วมันตัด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 แล้วแบบโคตรดีขอไปต่อที่
กรอบ
signature ของร้านเลยผมให้คุณก่อนเลย
อันนี้คือ mash
mash คือ signature เลย
signature ของร้านนะคะ
ที่แบบว่ามีแค่แบบผัก burger onion
ขายรสชาติของเนื้อเต็มๆ
พอเลย
one bite เมื่อกี้กัดปุ๊บมันปิ้นไม่ได้โดนเนื้อ เอาจริงๆนะ
เนื้อเขาดีเว้ย
กลิ่นชัดมากอย่างที่พี่แซมเขาบอกจริงๆว่าเขาจะชูรสชาติและกลิ่นของเนื้อคืออันนี้ได้กลิ่นเนื้อจริงๆอยากให้ทุกคนลองอ่ะความหอมของเนื้อจริงๆมันคืออันนี้นะคะ
shroom
ชรูม
คือมันเป็น truffle sauce
ฉันเห็นเนื้อทรัฟเฟิลอ่ะใครที่ชอบทรัฟเฟิลนะครับต้องชอบเมนูนี้เพราะว่าเขามีใบ spinach ข้างบนแล้วก็โปะด้วยแบบทรัฟเฟิลที่มันแบบเราเห็นเลยว่ามันเป็นเนื้อทรัฟเฟิลจริงๆอ่ะ
คือเข้าใจคำว่าซอสมันกระแทกปะ แบบ
ซอสมันกระแทกเรา
ทรัฟเฟิลแม่งมาแบบโหโคตรดี
โห ไปต่อ
ไปต่ออย่าหยุด
อันนี้
โอ้โห เป้ยมึงดูเนื้อดิสันคอ
ยกขึ้นมา
โอ้ยอ่ะมึงเอาก่อนเลย
อันนี้คือเนื้อสันคอ
โอ้โห
สันคอนุ่มมากฉันขอเสียมารยาทนิดนึงนะเห็นความเป็นแบบน้ำของเนื้อ
จุยซี่จุยซี่
มันจุยซี่อ่ะมันต่างกับความกรอบของขนมปังอ่ะไปต่อค่ะพี่คัง
B.O.B เล่นเนื้อมาหมดแล้วมาไก่มาตัวนี้เลย
B.O.B ของเรา
Bird on a Bun อ่ะ
แต่ก่อนกินเนี่ยขอ Summer Escape มันแปลว่า
นี่ หนีจากหน้าร้อน
<laughs> พอกินไปแล้วหน้าฝนเลยเนาะ
ชอบที่มันแบบว่ามันไม่หวานมากนะมันหวานแบบมันหวานเบาๆหวานสบายๆอย่างเงี้ย
เครื่องดื่มพวกเนี้ยเขาไม่ทำให้รสจัดหรอกเพราะว่ามันจะทำให้รสชาติอาหารมันสูญเสีย
มาดูที่เมนูแรกที่เราจะให้เป้ยกินนะครับ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่หรอ
เฮ้ย
มึงก็ต้องกินพร้อมกับกูมา
ขอให้กินแต่เลี่ยนมึงกินก่อนเลยคุณดูให้เต็มตาจงชื่นชมและยินดีเถิด
สะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหน ไม่ต้องบรรยายรับรองจะต้องภาวะทุกส่วนเต็งตึงไม่เคยดึงหน้าตา
โคตรกรอบโคตรกรอบเนี่ยคือแบบ
กรอบอยู่ปะเนี่ย
กระแทกปาก
กระดูกกระแทกเลย ใครชอบรสจัด
โคตรสะใจอ่ะ
สะใจตื่นทั้งหมดนี้มันก็เป็นประมาณนี้พี่คังมันยากมากค่ะที่จะให้มานั่งแรงว่าอะไรมาก่อนมาหลังแต่สำหรับเป้ยนะเป้ยให้ตัวนี้
ต้องลอง
ต้องลอง recommend by เป้ยเลยค่ะ
มันไม่ใช่รสชาติที่จะหากินที่อื่นได้
มันมีความ creativity ด้วยที่หยิบเอาเครื่องปรุงอาหารไทยมาใส่ในแฮม burger ที่กินกับเนื้อแล้วมันอร่อย
ผมให้เมนู signature คืออย่างที่พี่เขาบอกมันลดทอนอะไรหลายๆอย่างจนเหลือแต่แค่ความคลาสสิกมันจบมัน simple แต่มันอร่อยสลัดให้อันดับ2มา
มีสองอันดับเหรอจากคุณคางแสดงว่าชอบจริงนะเนี่ย
<laughs> สลัดอร่อยคือแบบ
คือชีสเขาไม่ได้งกชีสงกอะไรอะมาที่เนี่ยคือคุณได้ของที่มันแบบ full option อะอร่อยไม่ไหวอะไรนะที่เครื่องดื่มเขาก็มีหลากหลายนะคะมีตัว craft brew ด้วยนะคะที่แนะนำอันนี้คือ
ลองเลย
Whisky Sour นะคะเดี๋ยวเราชิมดีกว่า
ร้อนนะร้อนนะ
เขาไม่ได้ใส่แอลกอฮอล์ให้เราเขาใส่ที่ไหนแล้ว มันหอมนะ
เฮ้ย ทำไมไม่กินตั้งแต่อันแรก
อุ๊ยมัน ตัดเปรี้ยว ตัด ประมาณนี้พี่คาง
ครับผม
ขอขอบคุณนะคะ mash นะคะครับ Brew and Bite นะคะและวันนี้กินไปเรื่อยๆต้องขอตัวลาไปก่อนฝากติดตามกินไปเรื่อยๆด้วยนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะแล้วก็สำหรับเทปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและ
ใช่ครับ ครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ